สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับเข้าสู่ช่องพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับเช่นเคยครับ คลิปนี้ครับผมจะพา ดูรถเกี่ยวสัปเหร่อครับ อ่ะ อย่างคูโบต้านี่ พอดูได้ครับพอพอดูเป็นพอดูออกอยู่ว่าอันไหนเป็นอันไหนพอรู้จักอยู่ แต่ไม่ได้ว่าเก่งครับแต่ก็ พอ ซ่อมใช้ได้ครับ อืม ก็ไม่ได้ว่าตัวเอง เก่งอะไรนะครับแต่คือผม พอที่จะซ่อมแก้ไขใช้งานเองได้ครับ เนาะ เดี๋ยวผมจะพาดูคร่าวๆครับแต่ถ้าเป็นคูโบต้าอย่างนี้ อ่ะพอไปพอมาครับ <laughs> ถ้าเป็นรถใหญ่อย่างปลาเรามือตึ๊บครับพี่น้อง เดี๋ยวเรามาดู ก็เพิ่งได้มาเห็นเหมือนกันครับ เดี๋ยว เราจะมาดูกันก่อน แต่หลักๆเลยช่วงล่างเขา โมใหม่แล้วครับเป็นแท็กเหล็กครับ คูโบต้า คูโบต้าเท่าที่ผมใช้มานะครับบางคนว่าดีบางคนว่าไม่ดีสำหรับผมแล้วมันอยู่ที่เราใช้งานด้วยหลักๆเนาะ ผมว่าใช้ดีอยู่นะครับคูโบต้า ที่ได้ซ่อมบ่อยๆเลย ลูกปืน roller กับลูกปืนล้อนำครับ อันนี้ผมอันนี้เราจากประสบการณ์จริงที่เคยใช้มานะครับผมขับรถเกี่ยวมา สิบปีครับถ้าขับปีนี้ด้วยเป็นปีที่สิบเอ็ดนะครับ ก็ไม่ได้ว่าเก่งครับแต่ก็พอซ่อมแก้ไขใช้งานเองได้นะครับ แต่ก็ไม่ได้ถึงกับรื้อเครื่องหรืออะไรมั่วซั่วนะครับก็เป็นอุปกรณ์ภายนอกทั่วไปเนาะแต่ผมใช้งานผมว่ามันก็ทนอยู่นะ อันนี้ ปากนะครับ ปากปาก ปากเขาก็ทำใหม่หมดนะครับปูเลสใหม่หมด นี่ครับ น่าจะเป็นโครงคล้ายๆอันเก่านะครับคล้ายๆอันเก่า เอ่อเพราะว่าของคูโบต้าอันเก่าเขาจะมีหูจับแบบนี้ครับ พวกชุดล้อโน้มนะครับมันจะมีหูจับแบบนี้ครับแต่นี้ เขาก็น่าจะ เปลี่ยนมาใหม่นะครับ เนี่ยครับชุดกันชักตัวนี้ก็ยังเป็น ยังคงเหมือนของคูโบต้าเดิมอยู่ครับ นี่ครับ ปากตัวนี้ต่อมาใหม่ครับ ยังเป็นห้าดาวเหมือนเดิมครับ ห้าดาว เอาเกอร์ ยกเลสทั้งลูกครับ แต่หนวดกุ้งเปลี่ยนใช้เป็นหนวดรถใหญ่หมดแล้วนะครับ เดิมที่จริงแล้วคนขับจะอยู่ตรงนี้ครับคูโบต้า คนขับจะอยู่บนเครื่องนะครับแต่นี้เขาย้ายไปอยู่นู่นแล้วครับ ได้สูงกว่าเดิม ตรงนี้เปลี่ยนเครื่องแล้วครับ ใช้เป็นเครื่องฮีโน่ครับ นี่จะเป็นปั๊ม พวกถังไฮดรอลิกแบตเตอรี่นะครับ หม้อน้ำ ถังไฮดรอลิกหรือเปล่า อันนี้ถังอะไรวะโอ้ยนี่ถังน้ำมันนี่หวะนี่ถังน้ำมันครับ เมียนบัว ตัวนี้เดิมแล้วน่าจะเป็นเอ่อตัวไหนวะ เป็นตัวเจ็ดสิบหรือเปล่า เจ็ดสิบน่าจะเป็นเจ็ดสิบกระสอบนะ เห็นปะวะ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆครับ น่าจะเป็นเจ็ดสิบกระสอบเอามาแบ่งเป็นอุ้มครับ แต่ถังน้ำมันนี้มันเป็นถังน้ำมันของหกสิบครับ โอ้มันมีสองถัง <laughs> ถังน้ำมันถังหนึ่งถังไฮดรอลิกถังหนึ่งครับ น่าจะเป็นรถรถเป็นรถเอ่อรถเกี่ยวกระสอบครับ น่าจะกระสอบครับเขาเอามาแปลงอุ้มเป็นถังอุ้มเลดครับ ถ้านะครับคูโบต้านี่ จริงๆแล้วผมก็อยากได้นะครับช่วงล่าง ช่วงล่างที่เป็นแท็กเหล็กอย่างนี้ คือแค่เฉพาะช่วงล่างนี้เป็นแสนแล้วนะครับ ช่วงล่างนี้เอาไปทำเป็นแสนครับ คูโบต้าที่ผมใช้มานะครับมีปัญหาแค่ช่วงล่างครับถึงเราจะเช็คนะครับ ผมใช้มานี่ลูกโรลเลอร์ผมถอดทุกลูกครับ แกะทุกลูกใส่ลูกปืนสามตับหมดทุกลูกแตกเหมือนเดิมครับพี่น้อง แต่ก็จะทนขึ้นมาหน่อย ลูกปืนล้อนำรวมหน่อยถอดทิ้งครับบางทีหลวมๆหน่อยเราเอามาแกะดูไม่แตกนะครับแค่หลวมๆก็ถอดทิ้งครับเปลี่ยนใหม่แต่ก็แตกเหมือนเดิมครับผมก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไร <laughs> แต่ถ้าแก้ปัญหาช่วงล่างได้ก็ผมว่ามันก็ทนดีนะคูโบต้านี่ผมใช้มานะครับ อันนี้เขามาสร้างอุ้มใหม่ครับสร้างใหม่เลย เป็นท่อข้าวสแตนเลสนะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นเดิมเป็นรถ เป็นรถอุ้มหรือรถกระสอบแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นรถกระสอบมากกว่า เดี๋ยวต้องขึ้นไปดูข้างบนครับพอ พอจะมีที่ดูอยู่ว่าเป็นรถกระสอบรถอุ้ม ถ้าเป็น พวกเจ็ดสิบ เออถ้าเจ็ดสิบเดิมถังน้ำมันอยู่ตรงนี้ครับแต่เขาทำใหม่หมดแล้วครับ ทำใหม่หมดแล้วครับ ถ้าแก้ปัญหาช่วงล่างนะครับถ้าช่วงล่างไม่มีปัญหาด้านบนไม่ค่อยมีปัญหาอะไรครับ ได้ทำก็น้อยครับไม่ค่อยได้ทำอะไรเยอะแยะนะครับ <laughs> โอ้นี่ครับ ปั๊มตัวตัวสวิงท่อข้าวครับอยู่ตรงนี้ครับ ท้ายเขาก็ตีเป็นท้ายเลสมาแล้วครับ เดิมจะเป็นท้ายเหลี่ยมๆนี้ก็แปะเป็นสแตนเลสดูสวยงามครับ ช่วงล่างนี่ผมไม่รู้เลยนะครับเพราะว่าผมไม่ไม่มีความรู้ด้านพวกปั๊มไฮดรอลิกอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าแก้ไขช่วงช่วงล่างไม่มีปัญหาแต่ส่วนมากถ้าทำเป็นอย่างนี้แล้วใช้ยาวครับ ช่วงล่างนี่ไม่ค่อยจุกจิกพวกนี้ ถ้าเป็นเดิมๆนี่จะลูกโรลเลอร์แตกบ่อยครับ ฝั่งนี้ฝาตู้เปลี่ยนเป็นฝาเลสครับ เดี๋ยวมาดูในตู้หน่อย เนี่ยครับ ถ้าเป็นคูโบต้านี่ พอไปพอมา โอ้ เปลี่ยนเป็นตะแกรงรูกลมครับ โอ้ ตะแกรงร่อน เปลี่ยนเป็นรูกลม แบบนี้ข้าวสะอาดดีครับ สะอาดดีกว่าตะแกรงเดิมนะครับ ฝาตู้ด้านบนก็ มี จริงๆแล้วฝาตู้ด้านบน เอ้ย ข้างในมัน ตามร้านแถวบ้านก็พอหาซื้อได้ครับ ตามร้านขายอะไหล่ทั่วไปครับ มีสแตนเลสปูข้างใน แต่อันนี้เขา รอยเขาปะมาเยอะอยู่ แต่ขอแค่ข้าวมันไม่รั่วออกข้างนอกก็ไม่เป็นไรครับ อันนี้นิ้วเขาก็มีไล่เบามาแล้วครับ มีตัดนิ้ว มีตัดนิ้วมาแล้วนะครับ วงเดือนยังอยู่ วงเดือนอยู่ครบไหม วงเดือนอยู่ครบครับ แต่แกงนี้ ยังใช้ได้อีกครับ ถ้ามันจอยเลยพี่น้อง อันนี้สามารถถอดสลับได้ครับ ตู้คูโบต้าจะมีสี่ท่อนครับ อ้ว ตู้คูโบต้าจะมี จะมีข้างละสองครับนี่ อันนี้ถอดสลับกันได้ครับ ส่วนมากมันจะสึกไอตัวข้างหน้านี่ก่อน เกี่ยวปีหนึ่งแล้วก็ถอดสลับมาครับ จะยืดอายุการใช้งานได้อีก ฝาตู้มันไม่อยู่พี่น้อง มันต้องดันไว้ ส่วนปากนะครับ ยังเป็น เดิมครับ สายพานร่องเดียว แต่เขาเปลี่ยนเป็นร่องแบบนี้ครับ บางเจ้าเขาก็จะแปลงเป็นสองเส้นครับ แต่นี้เขาพ่วงออกมาเป็นโมเล่ตัวนี้ เป็นโมเล่ตัวนี้ อ๋อ ปั่นมาจากนู่นครับ ขึ้นหัวเกี่ยว โอ้อันนี้ขึ้นเอียงหมดนี่ คันเร่งหมดนี่ หัวเกี่ยวตัวนี้ ไหนวะ โอ้ ขึ้นหัวเกี่ยวนี่เขาใช้เป็นกระบอกไฮดรอลิกดันเลยครับ ปกติเดิมก็จะเป็นแบบตัวชักเนี่ยครับ นี่นี่ตัวชักวันนี้ แต่เป็นอยู่ข้างๆ อันนี้เขาใช้แบบไฮดรอลิกดันเลยครับ อ๋อ คือมีระบบไฮดรอลิกพวกนี้แล้วเขาก็ใช้เป็นประโยชน์ครับ ใช้กระบอกเล็กครับ ดันเลย อันนี้ก็น่าจะเป็นพวกแผงออยล์ระบายความร้อนครับ ใช้กระบอกยกปากเป็นสองกระบอกเลยนี่หว่า ช่วงล่างครับ roller พวกนี้น่า ทนกว่าของเดิมคูโบต้าแน่นอนครับเพราะมันเป็นของแบบ แบบนี้แล้วของคูโบต้าถึงเราเปลี่ยนใหม่เขาก็แตกครับ ใส่ลูกปืนสามตับก็บ่เหลือครับแตกคือเก่า แล้วก็ ล้อโน้ม ชุดหน้านะครับเดิมของคูโบต้าจะเป็นกระบอกไฮดรอลิกครับ นี่แหละกระบอกตัวนี้แหละของมันนี่ กระบอกตัวนี้แหละเป็นกระบอกยกล้อโน้มแต่ตัวนี้เขาใช้แบบ ขันน็อตเอาครับ ชุดบนแทบไม่ค่อยได้ทำอะไรนะครับคูโบต้านี่เพราะว่าเขาไม่ค่อยมีปัญหาครับข้างบน ของผมนะ คอตรงนี้ ตรงนี้ชอบรั่วครับไอตัวเนี้ยมันชอบรั่วด้านใน แต่เขาปะมาแล้ว ก็มีขายครับท่อนเป็นชิ้นครับสองชิ้นสองข้าง นะครับชุดสายพานไม่เยอะนะครับนี่ มีแค่ตัวนี้พัดลมนะครับ พ่วงมา ตรงนี้เกลียวสกรูนะครับสกรูสองตัวนี้ครับแค่นี้ครับ สายพานไม่ยุ่งยากครับ <laughs> มีแค่นี้แหละครับ คูโบต้ามีแค่นี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันครับ น่าจะเป็นรถกระสอบครับเขาเอามาตีอุ้มใหม่ ขึ้นมาได้นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องทำความสะอาดครับ เขามานั่งอยู่บนปากเลยบนคอมัน คอเขาก็เป็นสแตนเลสหมดแล้วครับขอแค่ไม่ทะลุครับเป็นใช้ได้ครับ ไม่มีปัญหา <laughs> ฝาตู้ น่าจะเป็นรถกระสอบครับตัวนี้ก็เป็นถังส่งข้าวขึ้นมาเอ้ยท่อส่งข้าวขึ้นมาหาถังครับ บางทีถ้าเป็นรถกระสอบก็จะมีเป็นช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆแล้วก็มีรูรองกระสอบนะครับ แต่ถ้าเป็นอุ้มก็จะต่อเข้าถังนี้เลยครับ ตัวนี้เขาน่าจะ เนี่ย อ๋อ ตัวนี้เขาพ่วงมาจากข้างหลังนะครับ นี่ครับ ตัวสวิงท่อส่งข้าวครับ ตัวเดิน อึ๊บ ขับตัวเดินตรงกลางครับ ยก หัวเกี่ยวด้านซ้ายครับ แม่นบอกยกเกี่ยวด้านซ้าย ปกติเดิมคูโบต้าจะเดินเดินซ้ายครับ ขับซ้าย ยกหัวขวานะครับ เหมือนน่าจะขับมันน่าดูเลยเว้ย อันนี้เป็นปากเดิมเจ็ดสิบครับ แม่นบอกว่า เขาสร้างใหม่ด้วยนี่ เห็นมีรอยต่อตรงนี้ครับ เจ็ดสิบวะเจ็ดสิบหรือเก้าห้าวะ ไม่ได้ดู <laughs> ไม่ได้ดูนานก็จะแปลกๆหน่อย เขาน่าจะเนี่ยครับมีรอยต่อนะครับ ช่วงต่อตัวแกน แกนบน โอ้ขยายมาครับ ขยายมาแล้วครับ เพราะว่าเดิมเจ็ดสิบจะไม่กว้างขนาดนี้ ประมาณนี้ เพราะว่านี่ เหลื่อมออกไปด้านซ้ายเยอะอยู่ อ่ะเดี๋ยวลงไปดูข้างล่างกันต่อครับ ปากหน้าขยายมาแล้วครับ ดูอย่างนี้ครับ นี่เห็นไหม ปกติเขาจะออกมาจากช่วงแท็กไม่เยอะครับ อันนี้ออกมาเยอะอยู่ ปากขยายมาแล้ว นี่ครับ จริงๆแล้วคูโบต้านี่ ปากฝั่งขวาเขาจะอยู่เสมอแท็กเลยนะครับ ผมไม่ค่อยชอบเลย ขนาดเป็นแท็กยางครับ แท็กเดิมนี่ เวลาลุยไปฝั่งนี้ครับ เขาจะแท็กเขาจะเสมอขอบปากเกี่ยวเลยมัน เนี่ยครับ มันต้องต่อให้แบบปากขยายมานิดนึงครับ มันถึงจะโอเค <laughs> แต่อันนี้เขากว้างกว่าช่วงล่างอยู่แล้วครับ ปากเขากว้างกว่า ต้อง ต้องให้ลองดูก่อนครับว่ารถเขาทำอะไรมา เอ่อ มาบ้างนะครับ รถมันอาการไหนมานะครับ แต่ถ้ามันใช้ได้ก็ มันก็ไม่ได้ทำอะไรเยอะครับเนี่ย เพราะว่าช่วงล่างมันผมว่าน่าจะจบนะทำแบบนี้ เพราะว่าเห็นหลายคันเอาไปทำแท็กซิ่งนี่ครับ โอ้หมดเป็นแสนนะพี่น้องนะ ไหนจะปั๊มไหนจะช่วงล่างโซ่ใบแท็ก อู้หมดเยอะครับ แต่ถ้าแก้ปัญหาช่วงล่างได้แล้วคูโบต้าไม่ค่อยจุกจิกครับ ส่วนท่อนบนนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีอะไรเยอะครับ <laughs> ไม่ค่อยมีอะไรเยอะแยะนะครับ ตู้เขาจะ วางแนวยาวครับ คือข้าวเข้าไปเขาจะเข้าแนวยาวอย่างนี้เลย ออกตูดเลยนะครับ ข้าวก็จะลงแล้วก็ ปั่นไปเป่าสกรูสองแล้วก็ดันขึ้นทางข้าวเลยนะครับ รถใหญ่ก็คล้ายๆกันครับ แต่รถใหญ่เขาจะวางตู้แนวขวางนะครับ รถใหญ่เขาจะตู้แนวขวาง อันนี้ตู้แนวยาว ตู้อยู่ฝั่งหนึ่ง อุ้มอยู่ฝั่งหนึ่งนะครับ ต้องรอชมครับ เพราะว่า <laughs> ตอนนี้เจ้าของไม่อยู่ครับ สัปเหร่อไม่อยู่ ถ้ารถมันใช้งานได้มันก็ไม่ได้ทำอะไรมากมายครับ ก็แค่ไล่เปลี่ยนใบแท็กนะครับ ไล่เปลี่ยนใบแท็ก ถ้าระบบมันใช้ได้ก็ ก็มีหัวจรวดที่หักก็เปลี่ยนแค่ไม่กี่ตัวครับ ไล่เปลี่ยนหัวจรวดแค่ไม่กี่ตัว นี่ครับ มันจะมีหัวจรวดที่มันหักนี่ครับ ก็ไล่เปลี่ยนหัวจรวดแค่ไม่กี่ตัวก็ใช้ได้ครับ พวกเกียร์ออเกอร์นี่ก็เป็นสแตนเลสมาอย่างดีครับ คอ คอเขาก็ทำเป็นสแตนเลสแล้ว แต่ตัวนี้ นี่ครับ ทำคอสปริงมาแล้ว ก็จะดังนิดหน่อย ถ้าเป็นคอสปริงนะครับ เขาก็ทำกันเยอะนะครับ คอสปริง แต่ถามว่าคอสปริงถามว่าติดคอไหมติดครับ <laughs> คอสปริงถามว่าทำมาแล้วติดคอไหมก็ติดเหมือนกันครับ ติดเหมือนกัน มันหลักๆมันอยู่ที่เทคนิคของคนขับครับ เอาสิอยู่ใส่อยู่ใส่มาติดเบิดปีแล้วพี่น้อง สายพานมีแค่นี้ครับ ไม่เยอะไม่ยุ่งยากนะครับ ไม่ค่อยมีอะไรเยอะครับคูโบต้านี่ ถ้าสำหรับคนมือใหม่อยากเล่น ผมแนะนำให้เล่นรถใหม่เลยครับ เนาะถ้าคิดจะเล่นคูโบต้านะครับ มือใหม่ผมแนะนำให้เล่นรถใหม่เลย แต่ถ้าเขาเป็นช่างเองซ่อมเองได้ก็ไม่เป็นไรครับ แต่ถ้ายังไม่มีประสบการณ์เลยเล่น ผมว่าเล่นรถใหม่เลยดีกว่า แต่ถ้าอย่างนี้ครับ เขาซ่อมเองเป็นเขาอะไรเองเป็นไม่มีปัญหาครับ เขาดูรถเป็น เพราะว่า ถ้าใช้งานอย่างแบบโหดๆหน่อยมันก็จะอย่างว่าแล้วครับ รถไม่ว่าจะยี่ห้อไหนหรอก เนาะ อันนี้ก็ สภาพโดยรวมๆก็เราดูไม่ออกแล้วครับว่ามันเป็นแผลตรงไหนบ้าง แต่เราก็พอดูรู้ว่าตรงไหนที่แบบจะต้องเปลี่ยนบ้าง เช็คบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ ต้องรอดูตอน ติดเครื่องดูใช้งานดูตัวดงตัวเดิน แต่ตัวเดินช่วงล่างผมไม่รู้เรื่องนะครับ แต่ด้านบนก็ไม่มีอะไรเยอะครับ ก็มีแค่ ปากตัดเข้ามาเข้ามาในตู้ดูตู้มันดังไหมมันอะไรไหมแค่นั้นครับ สายพานก็มีแค่นี้ครับ มันไม่เยอะหรอก เออไม่ยากนะครับ อันนี้เราก็เอาประสบการณ์ที่เราเคยเจอครับ เนาะ ผมเคยใช้แบบไหน ผมก็พอรู้อันไหน ผมก็บอก เล่าให้ฟังได้ครับ แต่ถ้าไม่รู้ก็คือไม่รู้ครับ แหมมันก็ดูแปลกๆดีนะ อ่ะเดี๋ยวต้องรอติดตามครับ รอติดตามผลงานนะครับว่า จะจวดไหมพี่น้อง เพราะว่ามาถึงก็เห็นจอดอย่างนี้ครับ เซเบีย เซเบีย มันยังมันไวบ่ครับตอนนี้แค่นี้ อ๋อ เร็วครับ แม่นบ่ ซีเบียไว้จวดเลยครับเอาจัดไปครับ เอารอติดตามคลิปหน้าครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ